Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบเจอกับแอนสาวอุดรในต่างแดนได้อีก คือเก่าเหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆค่ะ แอนออกมาเดินป่าสักนิดนึงค่ะเพื่อนๆ มีแต่นอนอยู่ในห้องมากเกินไปนะคะ แอนกะ รู้สึกเหนื่อยหรอกะ อยากได้อากาศธรรมศาสตร์ธรรมศาสตร์นั่นนะคะเพื่อนๆค่ะ เพราะว่า เหนื่อยนะคะ ออกมาคนเดียวนะคะเพื่อนๆคะ สถานที่ที่เรามาเราต้องมั่นใจว่าปลอดคนด้วยหรอกะว่าเป็นอันตรายกับเฮ้าน้ำนะคะมูเจ้าค่ะ ตอนนี้ ก็เดินขึ้นมาแบบ ยังไม่ไกลมากสักเท่าไหร่หรอกค่ะ ถ้าเราอยู่แต่ในห้องมากมายอย่างนี้ ไม่แค่เหนื่อยนะคะเพื่อนๆ อันแบบว่า อากาศทายแท้ของเฮ้ามันไม่สะดวกมันไม่เหมือนกับอยู่ที่บ้านเรานะคะ อ่าบางครั้งเราอยู่แบบนี้นะคะเพื่อนๆเราจะเหนื่อยมากกว่าที่เราอยู่ตามบ้านนอกเขาได้อากาศทายแท้ได้สะดวกแบบนี้นะคะ แอนก็เลย <laughs> ตัดสินใจออกมานะคะ ออกมาข้างนอกออกมาดูบรรยากาศข้างนอกแล้วก็เอาอากาศสัก ครึ่งชั่วโมงหรือจักชั่วโมงหนึ่งเข้ากับยางเล่นไปแบบว่า คนเดียวชิวๆแล้วก็ สถานที่ที่เรามานี่เขาก็ต้องมั่นใจว่า <laughs> ปลอดภัยน้ำนะคะเพราะว่าถ้าเราจะเข้าไปในป่าแบบนี้ลึกๆแบบนี้ใช่ไหมคะ บางครั้งเราเหนื่อยนะคะเพื่อนๆอ่าโควิดนี่เพิ่นเป็นเพิ่นเมื่อยนะคะ เขาจะเหนื่อยแบบ แบบเหนื่อยมากกว่าปกตินะคะเพื่อนๆเฮาสามารถที่สิโทรเอิ่นคนมาเอาเฮาได้นะคะเพราะว่าก่อนที่สิออกมา ก็ได้คุยกับแฟนค่ะว่า จะไม่เข้าไปใน ในที่ลึกนะคะแล้วหวังเฮาออกมานี่ก็เป็นสถานที่ที่ แฟนของเฮาหูจักแล้วก็ สามารถเอารถขึ้นมานำได้ถ้าเกิดหยังขึ้นกับเฮาของสีน้ำนะคะ แต่เราจะไปในสถานที่คนเยอะๆหรือมีคนแบบนี้ก็ไม่ได้นะคะเพราะว่าเรารู้ตัวเราดีว่าเราอยู่ในช่วงไหนนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ ถนนแบบ แบบลงไปแบบนี้ก็สิ ไปถึงที่จอดรถนะคะเพื่อนๆคะเพราะว่าแอนนะ อ่าถ้าไม่ออกมาแบบนี้ก็ได้นะคะเพื่อนๆแต่สภาพของแอนน่ะยิ่งนอนอยู่แต่ในห้องยิ่งนั่นนี่ แอนเหมือนกับว่าปอดของเฮ้านี่มันแหงเมื่อยตื้มนะคะมื้อเจ้าคะ แต่พอออกมาเอาอากาศแบบนี้นะเพื่อนๆ รู้สึกดีมากมายเลยค่ะ อันนี้นี่ คือเฮามโนไปเองกับบ่แมนดอกแอนว่าแอนแอนคิดว่าแอนไม่ได้มโนนะคะ อันนี้คือเรื่องจริงจริง ๆ นะคะเพื่อนเดี๋ยวแอนจะให้ดูข้างหน้าตรงที่เราจะเดินไปนะคะ นั่นค่ะ ตรงที่เราจะเดินไป เขาก็สิเป็นแบบว่าเป็นถนนแบบนี้โล่งแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆบ่แม่นว่าเฮาสิไปแบบว่า ไม่มีถนนไม่มีอะไรแบบนี้ไม่ได้นะคะเฮาก็ต้อง save ตัวของเฮาเองนำค่ะ เหมือนกับที่แอนเคยว่าไว้นะคะเฮาต้องปลอดภัยไว้ก่อนนะคะอุ้ยเป็นอย่างที่ สดชื่นมากมายเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ จากอยู่ในห้องสี่เหลี่ยมนี่ มาเจอแบบนี้นะคะ โอ้โห เยี่ยมยอดมากเลยค่ะ ดูค่ะ ดูค่ะมื้อเจ้าค่ะ สดชื่นสดใสขึ้นหลายค่ะมื้อเจ้าค่ะ เป็นจังไดแน่เนาะค่ะเพื่อนๆดูแลรักษาสุขภาพกันทุกทุกคนนะคะเพื่อนๆค่ะ ดูค่ะ ลมโกรกมาแต่ละทีแบบนี้เฮ็ดให้เฮาหูสึกว่า ปอดของเฮานี่ แบบผ่อนคลายนะมาค่ะมื้อเจ้าค่ะ เห็นแดดแบบนี้อากาศแบบนี้แต่ค่อนข้างหนาวนะคะ ดูจากสภาพเสื้อที่ใส่รถค่ะ หรือบวกกับที่เราหนาวในร่างกายของเราด้วยก็ก็บ่ฮู้ว่าจังสันแน่นะคะ เพื่อนๆบางคนอาจจะถามว่าทำไมไม่นอนอยู่ในห้องมาตากแดดตากลมทำไมยังสินะคะ อัน คือแอนว่าไว้นั่นนะคะ แบบว่าแอนอยากเอาอากาศที่แบบว่าเอ่อ ปลอดโปร่งแล้วก็อากาศอากาศจริง ๆ ของ <laughs> อากาศมันก็อากาศจริง ๆ ทุกหม่องแล้วเนาะค่ะ เพื่อนๆคิดออกไหมอากาศอยู่ในห้องสี่เหลี่ยมเล็ก ๆ กับอากาศธรรมชาติแบบนี้นะคะเพื่อนๆเขาจะแตกต่างกันมากเลยนะคะ หลายๆวันที่แอนนอนอยู่แต่ในห้องนะแอนเหนื่อยมากนะคะเพื่อนๆเหมือนกับปอดของเฮานี่ เหนื่อยมากค่ะ แต่ตอนนี้ณเวลานี้วินาทีนี้นี่ สดชื่นขึ้นหลายค่ะมื้อเจ้าค่ะสดชื่นขึ้นแบบ แบบ เราทำแบบนี้นี่รู้สึกว่าได้นะคะเพื่อนๆคะ ค่ะ กลับไป สักหนึ่งชั่วโมงนะคะ แอนจะออกมานี่ให้เวลาเจ้าของในหนึ่งชั่วโมงค่ะ แล้วก็จะกลับไปพร้อมกับกินยานะคะเพื่อนๆ กินยาแล้วกับพักผ่อนในห้องสี่เหลี่ยมเล็กๆเหมือนเดิมค่ะเพื่อนๆค่ะ เพื่อนๆอาจจะถามว่าตรงนี้ <laughs> เป็นป่าเก็บเห็ดของแอนมาที่แอนมานี่ ไม่ใช่นะคะโมแมนค่ะ ป่าเก็บเห็ดนี่บ่สามารถที่สิไปย่างแบบนี้ได้นะคะ เพราะว่าถ้าไปถึงมันก็อยากจะเข้าไปในป่าเก็บเห็ดโลด <laughs> บ่แมนค่ะบ่แมนป่าเก็บเห็ดนี่เขาอยู่ค่อนข้างจะไกลบ้านนะคะเพื่อนๆก็เลยบ่ได้ไปค่ะอันนี้เป็นป่าแถวแถวบ้านนะคะ คือมันสามารถออกมาแล้วกะจุดประสงค์ของแอนคือ แอนอยากมาแค่เอาอากาศนะคะเพื่อนๆคะบ่ได้ตั้งใจว่าสิมาเข้าป่าเบิ่งเห็ดเบิ่งหยังทั้งสิ้นทั้งปวงนะคะเพื่อนๆเมียพักควันจะเข้าหนึ่งก่อนค่ะ เหนื่อยแล้วเราได้ทำ ผายแบบนี้นี่รู้สึกดีมากมายเลยนะคะเพื่อนๆดีมากมากค่ะ แล้วที่จอดรถไว้นะก็อยู่ติดกับถนนใหญ่นะคะว่ามันถนนใหญ่ถนนหลักนะคะเพื่อนๆ แอนตอนนี้แอนกำลังเดินกลับแล้วนะคะ เพราะว่า คือแอนว่าละค่ะแอนมาคนเดียวแอนบ่อยากขึ้นไปสูงค่ะ ไม่อยากที่จะออกไปจากห่าง ห่างรถสักเท่าไหร่นะคะ แล้วป่า ป่าแถบนี้นี่มันก็เป็นสถานที่ที่แอนเคยมาอยู่บ่อยๆแต่ไม่ได้มาเก็บเห็ดนะคะเพื่อนๆมาเดินเล่นกับแฟนค่ะ มาเดินเล่นแล้วก็ เฮ็ดให้เฮาฮู้ว่าถ้าเป็นเวลาธรรมดาแบบนี้นี่บ่มีคนค่ะมื้อเจ้าค่ะ ไม่มีคนแล้วก็เหมาะแก่การที่เราจะไม่เอาเสื้อมาปงมาปล่อยแต่แบบนี้ทางแฟนแอนว่าเขามันมันบ่เป็นหยังค่ะเพราะว่า เขาไปกับอากาศมันกะมันกะบ่ได้ติดง่ายขนาดนั้นเนาะค่ะเนาะ นี่สิล่ะค่ะขนาดแฟนที่อยู่กับแอนอยู่ที่บ้านณตอนนี้ตรวจก็ยังไม่ติดนะคะเพื่อนๆบ่ทันติดค่ะ หรือแกอาจจะติดทีหลังก็ไม่รู้นะคะแต่แอนจะเอาให้ดูตรงนี้นะคะ นี่ค่ะแอนเหนื่อยแอนจะนั่งตรงนี้สักแป๊บหนึ่งนะคะเพื่อนๆพักสัก ห้านาทีก่อนค่ะ หรือก็สักแป๊บหนึ่งก็ไม่ถึงกับห้านาทีหรอก จะพักสักหนึ่งนะคะเพราะว่าเฮาหูโตว่าเราแบบนี้เราเหนื่อยเราก็ เราก็อาจจะไปนานไม่ได้อย่างนี้นะคะเพื่อนๆเฮาก็ต้องหูสถานการณ์นั่นนะคะว่า เราจะพักหรือเราจะไปต่อว่าแม่นว่าเฮาสิเฮาสิฝืนเฮานะคะเพราะว่าเฮาหูโตดีนะคะมื้อเจ้าคะว่า แรงของเราน่ะไปได้ขนาดไหนแล้วก็ อ่าพร้อมที่จะไปต่อหรือพร้อมที่จะหยุดพักนะคะเพื่อนๆปกตินี่ถ้าเราเป็นไข้ธรรมดาแอนก็เคยมาเดินป่าแบบนี้เหมือนกันนะเราจะไม่รู้สึกเหนื่อยขนาดนี้นะคะเพื่อนๆแล้วการที่เป็นโควิดของแอนครั้งนี้นะคะเพื่อนๆมีผลกระทบมากมายต่อในตัวแอนเลยนะคะ แอนนี่สิเก็บเก็บหลังทั้งแผ่นของแอนเลยนะคะถ้าโควิดหมดก็ต้องไปหาหมอนะคะเพื่อนๆแล้วก็เก็บที่อกค่ะไม่หายเลยนะคะเหมือนกับว่าเฮายังเสียแม่มูเจ้า แบบนี้เขาจะเจ็บมาก แต่ตอนนี้ก็ไม่ถึงกับมากสักเท่าไหร่นะคะ อันคืออาจจะเป็นเพราะว่าเสื้อยังมีในโตเฮาอยู่กับเป็นได้ค่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งสายตาของแอนนี่จะพร่ามัวมากเลยนะคะ ตอนนี้คือแบบว่า อ่า คือเพื่อนๆคิดได้ไหม เหมือนกับที่เรานอนตื่นใหม่ แล้วก็ตาเราจะเหมือนพร่ามัวเหมือนมองไม่เห็นถ้าเราขับรถตอนไกลๆนี่ จะพร่าตานี่เขาสิพร่ามากเลยนะคะ เหมือน เหมือน เหมือนกับไม่ชัดเลยนะคะเพื่อนๆ ตั้งแต่เป็นโควิดมานี่รู้สึกว่าตาพร่ามัวยังไม่หายเลยนะคะ อ่า ก็เลยว่าถ้าเสื้อหมดไปนี่ ถ้ามันยังเป็นลักษณะแบบนี้อยู่ เราก็จะไปจัดการวัดสายตานะคะ เป็นอะไรที่แบบว่าไม่อยากจะใส่แว่นแต่ก็ต้องใส่แล้วนะคะ บวกกับเรามีอายุมากแล้วด้วยนะคะเพื่อนๆ เป็นปกติที่เราต้องตัดแว่นนะคะ แต่ว่า อ่าแอนยังไม่อยากใส่ค่ะ กลับไปเมืองไทยเมื่อกี้นี่ว่าจะไปตัดไปสั่งคอนแทคเลนส์แอนก็ ไปไม่ถึงค่ะ เพราะว่าช่วงเวลาที่แอนน่ะกลับบ้านน่ะ โควิดมันเป็นช่วงที่แบบว่าเยอะแล้วก็เขาบ่ได้ให้ไปไสใดมากมายนะคะ ก็เลยอยู่แต่ในบ้านนะคะมุเจ้าค่ะ เมียเหลียวมองเห็นรถอยู่นะคะ มองลงไปเห็นรถอยู่ค่ะ เพราะว่าจอดรถไว้สันเนินนั่นค่ะมุเจ้าค่ะ แล้วก็ยางขึ้นมาก็ไม่ถือว่าไกลนะคะเพื่อนๆอ่าสำหรับคลิปนี้ก็สิออกมาเล่นออกมาหัวเดินป่าพาเพื่อนๆเดินป่าแค่นี้ล่ะค่ะ เอาอากาศบริสุทธิ์แล้วก็พอให้ปอดได้ได้ทำงานเต็มที่นะคะ มากกว่าแอนสินั่งสินอนอยู่ในห้องซื่อๆนะคะ รู้สึกหงุดหงิดค่ะอยู่ในห้องออกมาแบบนี้เราดีมากมายเลยนะคะเพื่อนๆค่ะแอนขอบคุณเพื่อนๆขอบคุณทุกทุกกำลังใจที่มีให้แอนนะคะเพื่อนๆตอนนี้ร่างกายก็ใกล้จะปกติแล้วนะคะ แต่ไม่รู้ว่าวันไหนจะปกติมาก มากนะคะเพื่อนๆแต่ตอนนี้ก็ สิรักษาเจ้าของให้ดีที่สุดค่ะ เพราะว่า เรารู้ในตัวของเราเองนะคะเพื่อนๆคะขอบคุณมากมายสำหรับกำลังใจที่มีให้ ขอบคุณทุกทุกทุกกำลังใจทุกทุกทุกไม่รู้จะหาคำไหนมากล่าวคำว่าขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ยังไงก็ดูแลสุขภาพทุกๆคนนะคะเพื่อนๆอย่าได้เจ็บอย่าได้ไข้คือจังแอนเลยเด้อค่ะเด้อมันยิ่งเราอยู่ไกลบ้านแบบนี้นะคะเพื่อนๆอ่าน้อยใจมากนะคะเพื่อนอยากกลับไปอยู่ในอ้อมกอดของแม่อยากให้แม่อยู่ข้างๆนะคะเพื่อนๆคะ อ่าสำหรับคลิปนี้ แอนฝากเพื่อนๆกดไลค์ Subscribe กดติดตามให้แอนด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้แอนคือเก่าเหมือนเดิมค่ะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะเพื่อนๆ บ๊ายบายค่ะ